ในพระธรรมปิฎก ได้กล่าวถึงเรื่องเปรตไว้ชัดเจน ว่าเปรต มีภูมิต่างๆมากมาย ล้วนทนทุกข์ทรมาน และเชื่อกันว่า ภูมิของเปรตอยู่ตามภูเขาสูงๆในภาคอีสานอย่างมากมาย และพระธุดงค์ ที่อยู่ในสายท่านพระอาจารย์มั่น ได้เคยผจญมามากในกรุงเทพ เมื่อห้าสิบหกสิบปีก่อน เปรตวัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นที่เล่าลือมาก เพราะตัวสูงปลีดเท่ากับเสาชิงช้า ค้ำหลังคาโบสถ์เลยทีเดียว เขาเจอกันมามาก จนเกิดเป็นคำกล่าวที่ว่า อยากดูอีแร้ง ให้ไปวัดสะเกต อยากเห็นผีเปรต ต้องไปวัดสุทัศน์ เปรตนี้ มีลักษณะพิกลพิการตัวสูง บางตัวก็หัวล้าน ตาแดง ผอม มองเห็นแต่ซี่โครง มือยาวเก้งก้าง ส่งเสียงวีดวีด อย่างโหยหวน เสียงวีดดังขึ้น เสียงหอนของสุนัขก็จะหอนรับกันเป็นช่วงๆ ไม่ว่าใครได้ยินแล้ว ถ้านอนหลับสบายก็เกินไปละ คนที่เคยได้ยินเสียงเปรต บอกว่ามันไม่เหมือนเสียงนกหวีด ที่กระด้างแต่แหลมกว่านกหวีด และดังติดต่อกันเป็นเวลายาวนาน เกินกว่าที่ใครจะเป่านกหวีดให้ดังติดต่อกันได้อย่างนั้น คุณอาคม อามระดิษ เป็นผู้หนึ่งที่เคยได้ยินเสียงเปรตร้อง เขาเล่าว่า ตอนนั้น ได้เช่าบ้านอยู่หลังวัดตโน บางแวก จรัญสนิทวงศ์สิบสาม ภาษีเจริญ เมื่อสามสิบกว่าปีมาก่อน มีแต่ความรกร้าง ว่างเปล่า บ้านที่เขาเช่าอยู่ มองออกจากหน้าต่างที่ห้องนอน จะมองเห็นลานวัดตโน และต้นไม้ต้นไร่สูงๆ คืนหนึ่ง มีเสียงดังวีดวีด คุณอาคมลุกขึ้นมายืนที่หน้าต่าง มองไปทางวัดตโน ก็เห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม สูงใหญ่ เป็นรูปคน มือไม้เก้งก้าง ยืนสูงค้ำต้นหมากในวัด ส่วนที่เป็นหัว หมุนไปหมุนมาทุกครั้ง ที่มีเสียงดังวีดวีด ครั้นหันมาดูข้างหลัง ก็พบภรรยาและลูกๆมองดูไปทางวัดตโน แล้วก็อ้าปากค้าง พูดอะไรไม่ออก จึงได้หันมาปลอบและบอกว่า ไม่ต้องกลัว เปรตเขาหิว เขาต้องการส่วนบุญ จึงได้มาร้องครางวีดวีด ลูกสาวคุณอาคมบอกกับผู้เป็นพ่อว่า ก่อนจะมีเสียงวีดวีดนั้น อากาศจะเย็นมาก มีลมพัดมาอย่างแรงผิดสังเกต ทั้งๆที่เป็นหน้าร้อน ครู่หนึ่ง เสียงร้องก็ดังขึ้นอย่างโหยหวน คุณอาคมเล่าว่า พออีกวันหนึ่งต่อมา ผมก็หาข้าวของมาใส่บาตรพระ ที่หน้าบ้าน แล้วอุทิศไปให้เปรตที่เห็น พอตกค่ำก็มีเสียงร้องอีกเหมือนเดิม ผมก็ทำบุญไปเรื่อยๆ คาดว่าเขาคงจะได้รับบ้าง เพราะเคยได้ยินมาว่า เปรตพวกนี้มีกรรม กว่าจะได้รับผลบุญนั้น ลำบากเหลือเกิน หนักเข้า เขาก็ไม่มาร้องเรียก นานๆก็จะมาร้องที เขาคงจะเกรงใจก็เป็นได้ เปรตนี้ ท่านว่า เกิดจากคนที่เมื่อมีชีวิตอยู่ ยักยอกเงินวัด ของเขาถวายพระ ก็เอามาเป็นของตัวเอง โกงที่ดินวัด เขาทำบุญมา ก็ยักยอกเอาไว้ ไม่เอาไปเข้าเป็นของสงฆ์ เมื่อตายแล้ว ก็มาเสวยกรรม เป็นเปรตอย่างน่าสงสาร เพราะกรรมที่ก่อไว้ ทำบุญไปก็ไม่ค่อยจะได้รับ เพราะบาปนั้นมันมากั้นทางบุญของเขา อุทิศบุญก็ข้ามหัวไปข้ามหัวมา อยากกินก็ไม่ได้กิน เขาทำบุญให้นานๆ ก็หล่นลงมาที กินก็ไม่อิ่ม ต้องร้องขอส่วนบุญ พูดก็ไม่มีเสียงคน ได้ยินแต่เสียงวีดวีด เหมือนในสมัยพุทธกาล เปรตสี่ตัวอยู่ในกระทะทองแดง พอพ้นจากกระทะขึ้นมาบนผิวน้ำ ก็จะบอกให้คนอื่นรู้ว่า ตัวเองชั่วอย่างไร อย่าเอาไปเป็นตัวอย่าง ก็พูดได้ตัวละคำ สี่ตัวพูดได้คนละคำ เป็นใจความว่า ทุ สะ นะ โส และคาถากันเปรตก็คือ ทุ สะ นะ โส คือหัวใจเปรตนี่เอง อันนี้ พระพุทธเจ้า ท่านไม่ได้สอนแต่คนโบราณ สอนลูกสอนหลาน ว่าเวลาเจอเปรต ให้ภาวนาหัวใจเปรตว่า ทุ สะ นะ โส อย่างนี้ เปรตบางตัวจะพ้นกรรมมาเกิด เจ้าเศษกรรม ก็มาเบียดเบียนเอา ไปจนไม่ได้เกิด ต้องตกลงไปใช้กรรมอีก เรื่องดังที่เล่ากันสืบมา แค่พญาไทเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนนี้ว่า มีหญิงมีครรภ์ ชาวพญาไทรายหนึ่ง ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลราชวิถี ซึ่งตอนนั้น เรียกโรงพยาบาลหญิง ปวดท้องอยู่สองสามวัน จึงไปโรงพยาบาล อยู่ได้สองวัน หมอก็ลงความเห็นว่า เด็กตายในท้อง จึงเอาเด็กออก ปรากฏว่า เป็นผู้ชาย ผู้เป็นแม่ ได้มองเห็นแค่แวบเดียว เมื่อกลับมาบ้านแล้ว ก็รู้สึกสงสารลูก แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร พอตกกลางคืน ก็ได้ยินเสียงร้องวีดวีดที่หน้าต่างห้องนอน รู้สึกขนลุก ปลุกสามีให้ฟัง ก็ได้ยินทั้งสองคน จึงพนมมือบอกว่า ถ้าเป็นเด็กที่ตายในท้อง ให้หยุดส่งเสียง แล้วจะทำบุญไปให้ เสียงนั้นก็เงียบไป จึงได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ครั้นย้ายไปอยู่ที่สุขุมวิท เสียงวีดวีดก็ตามไปอีก ทำให้ได้คิดว่า วิญญาณเด็ก คงตามไปขอส่วนบุญ ก็เลยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เสียงนั้นก็เงียบไป และนานๆก็จะมาให้ได้ยินเสียงอีก เพื่อขอส่วนบุญ ทำให้รู้ว่า เด็กได้เกิดไปเป็นเปรต ไม่อาจเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก เพราะเศษกรรมยังไม่หมด และที่คลองแสนแสบ แยกคลองพระโขนง ซึ่งเป็นต้นตำนานผีแม่นาค แต่ต้นสายคลองแสนแสบ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนั้น ตอนหนึ่ง เป็นที่ตั้งของวัดสามงาม หรือที่เรียกกันว่า วัดวิเศษชัยการ ชาวบ้านที่อยู่ในแถบหลังวัดวิเศษชัยการนั้น มักจะได้ยินเสียงเปรตร้อง เวลาที่ชาวบ้านลุกขึ้นมาหุงหาอาหาร เพื่อเตรียมใส่บาตร เหมือนจะเตือนให้ผู้คนได้ทำบุญ และอุทิศส่วนกุศลไปให้ ชาวบ้านว่า ตอนแรกก็จะมีเสียงดังกรีดกรีด เหมือนกับเสียงของจิ้งหรีด เรี่ยดิน แล้วก็ดังแรงขึ้น เสียงวีดวีด และสูงขึ้น สูงขึ้น จนเทียมเท่าหลังคาโบสถ์ แต่ชาวบ้านก็ได้แต่ฟังเสียง ไม่กล้าโผล่ออกมาดู เพราะกลัวจะเห็นเปรตและหัวโกรน หรือเป็นไข้ตายเอาง่ายๆ เพราะรูปร่างของเปรตนั้นก็คือ ผีเราดีๆนี่แหละ ใครอยากจะเสวนาด้วยเล่า และในแถบเดียวกันกับวัดบรมนิวาส ก็เป็นอีกวัดหนึ่ง ที่มีเสียงเปรตร้อง วัดบรมนิวาสนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงผนวด ได้เคยมาจำพรรษาอยู่ณวัดแห่งนี้ และเมื่อครองราชย์แล้ว ได้โปรดเกล้าให้ทำนุบำรุงวัด จนสง่างาม และได้นิมนต์พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ สิริจันโท จันทร์ จากวัดสุปัตอุบลราชธานี มาเป็นเจ้าอาวาส ท่านพระอุบาลีองค์นี้ คือผู้นำเอาธรรมยุตนิกาย ไปตั้งมั่นในภาคอีสาน มีศูนย์กลางอยู่ที่วัดสุปัต และได้ใกล้ชิดกับท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ซึ่งท่านเจ้าคุณพระอุบาลีรูปนี้ ท่านพระอาจารย์มั่น ได้ให้ความเคารพอย่างมาก วัดบรมนิวาสนั้น เดิมรกครึ้ม เต็มไปด้วยแมกไม้และความสงัด เมื่อสมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส นำท่านเจ้าคุณอุบาลี ไปยังวัดบรมนิวาสนี้ นั่งไปบนรถม้า และเมื่อถึงปากทางเข้าวัด ก็เสด็จดำเนินด้วยพระบาท นำท่านเจ้าคุณอุบาลี ไปยังวัดบรมนิวาส ไปพักอยู่ที่กุฏิ เรียกว่าหอเขียว และที่หอเขียวนี้เอง ชาวบ้านเล่ากันว่า มีเปรตตัวสูงโย่ง เมื่อเดินร้องวีดวีดให้เห็นในคืนวันพระ และวันพระจันทร์เต็มดวง แต่เมื่อท่านเจ้าคุณอุบาลี ท่านได้มาอยู่ที่หอเขียวแห่งนี้ ท่านได้แผ่เมตตา ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา จนเปรตที่เคยร้องขอส่วนบุญ ก็หายไป ไม่เคยมาร้องอีกเลย ท่านเจ้าคุณอุบาลีมรณภาพ ด้วยโรคกระดูกที่หอเขียวแห่งนี้ และปัจจุบัน อัฐิของท่าน ยังอยู่บนหอเขียว คู่กับท่านมหาวีระวงศ์ ติดโส อ้วน อันเป็นศิษย์ที่ท่านไว้วางใจ ให้ดำเนินงานแทนท่าน และเป็นเจ้าอาวาสสืบต่อมาจากท่าน